ท่านนะครับผม มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ทริปวันนี้นะครับผมก็มีอะไหล่เข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็ ตัวนี้ แกนพัดลมนะครับแกน ใช้กับยี่ห้อฮาตาริรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็คือรุ่นที่ว่าฝา เวลาเราเปลี่ยนบูชอ่ะมันจะเป็นฝาล็อกนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กอัด ไม่ได้เป็นเสื้ออัดแบบรุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เขาเรียกก็เลยเรียกรุ่นขวาเหล็กนะครับความยาวแกนนะครับ192 มิลนะครับ192 มิลนะครับ ระยะต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับ จากปลายจนถึงรู สลัก ใส่แกนใบ รูสลักใบพัดนะครับผม42 มิลนะครับ แล้วก็จากรูสลักใบพัดไปร่องหน้านะครับ ไปร่องใส่กิ๊บร่องหน้านะครับ43 มิลนะครับ แล้วก็ระยะระหว่างกิ๊บหลังนะครับ67 มิลนะครับผม ก็ระยะจากกิ๊บหลังไปจนถึงสุดปลายเกลียวด้านหลังนะครับก็40 มิลนะครับผมตัวนี้ราคาอันละ 35 บาทนะครับ ราคาอันละ 35 บาท ค่าจัดส่ง 35 บาทนะครับผมตัวนี้ก็สนใจก็ทักแชท add ไลน์นะครับที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับผมตัวนี้ก็ ราคาอันละ 35 นะครับ ค่าจัดส่ง 35 นะครับ ก็ แชท add ไลน์นะครับ ย้ำนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะ Line ID 312921 นะครับผมโอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ แกนพัดลมฮาตาริรุ่นใหม่นะครับ ใช้กับรุ่นขวาเหล็กนะครับ ยาว 192 มิลก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ